สวัสดีครับ ผมนายภาคภูมิจันทรภิญโญนะครับ วันนี้จะนำเสนอ ระ ระบบจำลองรอกยกของด้วย พี ไอ ดี ควบคุมด้วย Fuzzy นะครับ หลักการทำงานของตัวนี้นะครับ ก็จะมี อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เป็นหน่วยประมวลผลหลักครับ แล้วก็จะมี Ultrasonic Sensor นะครับ เป็นตัววัดระยะจากตัวรอกครับ จากตัวลิฟต์ แล้วก็มีตัวรอกครับ ที่เอาไว้คอย ยกของขึ้นมาครับ ด้วย Servo Motor ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ในส่วนของ พี ไอ ดี นะครับ ค่า เค พี ตรงนี้ครับ จะเป็นส่วนที่ จะคอยคูณแรงของมอเตอร์ครับ ที่ห่างจาก set point ให้ ขยับเข้า set point มากขึ้นครับ ในส่วนของ เค ไอ จะเป็นการ สะสมค่า Error ครับ แล้วก็คอยเพิ่มสัญญาณให้ ให้ค่า ให้ตัวของมอเตอร์นะครับ เข้าใกล้กับ set point มากที่สุดครับ แล้วก็จะจะอ่านมีสิทธิ์ overshoot นะครับ ในทางกลับกันครับจะมีส่วนของค่า เค ดี ครับ ที่จะคอย หาค่าความต่างของ สัญญาณครับ แล้วก็คอย ลดการ overshoot ของสัญญาณครับ แล้วก็ error นะครับ จะเป็น ค่าที่ คือค่าความห่างจาก set point กับ จุดปัจจุบันนะครับ ก็คือผมเซตไว้ สิบ แล้วก็ตอนนี้เป็น เก้าจุดหนึ่งแปด ครับ ค่า error ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดสอง ครับผม ในส่วนของ Fuzzy นะครับ ในโครงงานนี้ก็จะ เป็นการ ให้ Fuzzy เนี่ยเป็นการจูนค่า เค พี ค่า พี ไอ ดี ทั้งหมดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาจูนเองครับ อย่างเช่นผมเซตไว้ที่เซตค่าใหม่เป็น สิบห้า นะครับ มอเตอร์ก็จะค่อยๆยกรอกขึ้นครับ ให้อยู่ใน ใกล้ค่า สิบห้า ขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อเกินก็จะค่อยๆปรับลดครับ
คือโค้ดได้แล้ว โค้ดได้แล้ว
สักครู่นะครับ นี่ครับ ค่อยๆปรับลดแล้วครับ นี่ อันนี้มอเตอร์ลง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 ไปเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆปรับขึ้นครับ เดี๋ยวลองอีกสักหนึ่ง set point นะครับ เป็น แปดครับ นี่ครับ จะเห็นว่าเซต ค่าที่เซตไว้กับตำแหน่งจริงจะเกินนะครับ เดี๋ยวจะตัว พี ไอ ดี กับ Fuzzy จะค่อยๆปรับลดครับ ให้มันตรงกับระยะห่างที่เซตไว้ ตอนนี้ตรงแล้วนะครับ ในส่วนของการส่งข้อมูลขึ้น Display Dashboard ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัว Node-RED นะครับ ส่งผ่านระบบ เอ็ม คิว ที ที ครับ โดยเราจะใช้โบรกเกอร์เป็น Public ครับผม แล้วก็จะใช้เซิร์ฟเวอร์เป็นของทาง Railway ครับ โดยสรุปนะครับ โปรเจกต์ของผมนะครับ ก็จะเป็นระบบลอกยกของด้วย Fuzzy ครับ ที่ไปคอยเกณฑ์ PID อีกทีนะครับ จะส่งข้อมูลผ่าน Node-RED ครับผม ผ่านระบบ เอ็ม คิว ที ที ครับ โดย Set Point อาจจะมีการแกว่งบ้างครับ แล้วก็อาจจะมีdelay เนื่องจากการส่งข้อมูลผ่านคลาวด์บ้างครับ ขอบคุณครับ